สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้พบกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องการอ่านและเขียนบอกเวลาโดยมีมหภาคหรือทวิภาคนะคะ มหภาคก็คือการบอกเวลาโดยใช้จุดนะคะ1จุดนะคะ ส่วนทวิภาคนะคะก็คือการบอกเวลาโดยใช้จุด2จุดนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีมหภาคหรือทวิภาคนะคะ ทีนี้นักเรียนดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเห็นว่ามีภาพของดวงจันทร์นะคะ ซึ่งดวงจันทร์แสดงถึงว่าเป็นเวลากลางคืนนะคะ เขาถามนักเรียนว่าเวลานี้เป็นเวลาใดนะคะ จะมี เวลาด้านซ้ายมือนะคะ จะมีจุด2จุดนะคะ เวลานี้เป็นเวลากลางคืน เราอ่านว่า 20:18 น.นะคะ ต่อไปภาพนี้นะคะ เป็นภาพของ ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์ก็คือเป็นเวลากลางวันนั่นเองนะคะ เวลานี้นะคะ เป็นเวลากลางวันเราอ่านว่า 6:30 น.นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมบอกเวลานะคะ นาฬิกาด้านซ้ายมือนักเรียนจะเห็นว่ามีเข็มสั้นและเข็มยาวนะคะ เข็มสั้นเนี่ยจะชี้ไปที่เลข 3 และเข็มยาวชี้ไปที่เลข 12 นะคะ เวลานี้เราอ่านว่า 9 นาฬิกานะคะ นาฬิกาที่อยู่ด้านซ้ายมือนักเรียนนะคะ จะเป็นนาฬิกาแบบเข็มนะคะ ส่วนเวลานะคะที่อยู่ด้านขวามือนักเรียนนะคะ จะเป็นนาฬิกาแบบตัวเลขนะคะ เครื่องหมายที่มีจุด2จุดนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายทวิภาค นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างของเวลานี้นะคะ ครูก็มีภาพตัวอย่างของเวลานะคะเป็นเหมือนเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าแห่งหนึ่ง ร้านค้าของครูส้มเองนะคะ ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะเปิดในเวลาเช้านะคะ เขาก็จะเปิดในเวลา 9 นาฬิกานะคะ และปิดในเวลา 19 นาฬิกาก็คือ 1 ทุ่ม อันนี้คือตัวอย่างของร้านค้าของครูนะคะ ทีนี้มาดูภาพนี้เวลาที่อยู่ด้านซ้ายมือนักเรียนนะคะ ก็คือเข็มสั้นชี้ที่เลข 3 และเข็มยาวชี้ที่เลข 12 นะคะ ก็คือเวลาเปิดร้านค้าของครูนะคะ จะเปิดเวลา 9 นาฬิกาและปิดเวลา 19 นาฬิกาก็คือ 1 ทุ่มนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เวลาที่ใช้จุด 2 จุดนี้นะคะ เรียกว่า เวลาโดยใช้จุดที่มีมหภาคนะคะ ต่อไปไปดูเวลานี้นะคะ ก็คือเวลาแสดงของแมวน้ำนะคะ แมวน้ำแสดงรอบที่ 1 ก็คือจากภาพนี้นะคะ จะแสดงเวลา 10 นาฬิกานะคะ ส่วนรอบที่2นะคะ เวลาแสดงของแมวน้ำรอบที่2นะคะ ก็คือจะเวลา 14 นาฬิกานะคะ อันนี้คือภาพตัวอย่างของนาฬิกานะคะ ทั้งแบบที่ใช้จุดและแบบที่เป็นตัวเลขนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ คือเวลาทำการของธนาคาร นักเรียนรู้จักธนาคารเนาะนะคะ ธนาคารเนี่ยนะคะก็จะ เวลาทำการของธนาคารนะคะ ก็คือจะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ นาฬิกา เวลาของธนาคารนะคะ ก็จะเริ่มเปิดในเวลา 8:30 น.นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของนาฬิกานะคะ แล้วก็เวลาเปิดของธนาคารนะคะ ก็จะเริ่มเปิดเวลา 8:30 น.หรือเวลา 8:30 น.นั่นเองนะคะ ส่วนเวลาปิดนะคะ เวลาปิดของธนาคารก็จะปิดเวลา 16:30 น.นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของเวลาปิดของธนาคาร เข็มสั้นนะคะ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเลข 4 และเลข 5 ส่วนเข็มยาวจะอยู่ที่เลข 6 คือเวลา 16:30 น.หรือที่เราเรียกกันว่า 4:30 น.นั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างของเวลาทำการของธนาคารนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ คลิปที่นักเรียนได้เรียนไปวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเวลาโดยใช้จุดเครื่องหมายมหภาคและทวิภาคนะคะ ครูก็สรุปความรู้ให้นักเรียนฟังดังนี้นะคะ จากกิจกรรมนี้เราสรุปได้ว่านะคะ การเขียนบอกเวลานะคะ อาจใช้มหภาคก็คือจุด1จุดนะคะ หรือทวิภาคคือจุด2จุดนะคะ คั่นระหว่างตัวเลขที่แสดงนาฬิกากับตัวเลขที่แสดงนาทีนะคะ และเขียนนอหนูจุดนะคะ ซึ่งเป็นตัวย่อของนาฬิกาไว้ต่อท้าย นะคะ ต่อไป การอ่านบอกเวลานะคะ ให้อ่านตัวเลขหน้ามหภาคนะคะ คือจุด1จุดหรือ ทวิภาคจุด2จุดเนี่ยเป็นนาฬิกาและอ่านตัวเลขหลัง มหภาคหรือทวิภาคนะคะ เป็นนาที ก็คือจำง่ายๆว่า ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าจุดนะคะเราอ่านเป็นนาฬิกาส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านหลังจุดเนี่ยเราจะอ่านเป็นนาที นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะที่ครูสอนไปนะคะนักเรียนสามารถนำไปทำแบบฝึกหัดใบงานที่ครูแจกไปนะคะก็คือใบงานที่ 4.2 นะคะมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะนักเรียนจะเห็นว่าด้านหลังของวงเล็บเนี่ยเขาให้เราใส่ในเรื่องของเวลาโดยใช้จุดนะคะ1จุดนะคะส่วน ข้อ 2 ใหญ่อันนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีเข็มสั้นเขามีเข็มสั้นมาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนใส่เพียงเข็มยาวซึ่งเป็นเข็มนาทีลงไป นะคะตามนาฬิกาที่เขาให้ตามเวลาที่เขาให้นะคะนักเรียนวาดเข็มยาวซึ่งเป็นเข็มนาทีลงไปในแต่ละข้อเลยนะคะมันจะแบ่งด้วยนะคะทั้งกลางวันและกลางคืนใส่ให้ถูกต้องนะคะ ส่วนอีกหนึ่งใบงานก็คือใบงานนี้นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียน ใส่เวลานะคะเลือกใส่เวลาโดยมีเครื่องหมายจุดเช่นเดียวกันนะคะส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือใส่เวลานะคะอ่านเป็นเวลาที่เป็นเวลาในการอ่านใส่ให้ถูกต้องนะคะข้อ 3 ใหญ่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะครูคงคิดว่านักเรียนคงสนุกนะคะกับการทำใบงานแล้วก็คลิปการสอนเรื่องเวลาในวันนี้นะคะคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากนะคะขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนแล้วก็การฟังคลิปวิดีโอนี้แล้วก็สนุกกับการทำใบงานนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะ